ขออนุญาตนะครับลูกพี่ครับ ขออนุญาตนะครับ นี่เหมือนมีไฟ เหมือนไฟลนนะทุกคนเนาะ โอ้ เครื่องไม้เครื่องมือมันทันสมัยพี่น้อง ตีเส้นบ่แม่นสิทาเอาเด้พี่น้อง โอ้โห นี่ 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 ว้าว สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอด ลูกพี่ อันนี้เป็นหยังครับเนี่ย
อันนี้นะครับ
ครับผม อันนี้ นี่อะไรฮะ
เป็น
อ๋อ อันนี้ที่เราเห็นสะท้อนแสงนี่ตัวนี้ใช่ไหม โอ้ ทุกคน นี่ นี่ ครับ ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับผม ผมเป็นคนลาวนะ ผมจะไปถ่าย ขออนุญาตถ่ายเส้นแบ่งที่กำลังทำนะครับผม ที่ทำงานนะครับผม ขออนุญาตนะครับลูกพี่ครับ ฮะ Story ชีวิตบ่าวแจ๊บครับผม ลองพิมพ์คำว่าบ่าวแจ๊บใน YouTube นะ จะเห็นเลยฮะ ผมจะเอามาชื่นชม ตรงนี้จังหวัดอะไรครับ
ครับ
ตรงนี้จังหวัดอะไร สุรินทร์ใช่ไหม
สุรินทร์ครับ
ตำบลหยังครับเนี่ย
บ่ฮู้คือกันครับ
เอา บ่ฮู้ เอาไว้ก็พื้นที่ โอ้
มาจากเมือง
โอ้ มาจากเมืองสุรินทร์ อ๋อ โอเคครับ โอเคครับ โอ้โห สวยงามครับ โอ้โห นี่ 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 ขออนุญาต เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เลยพี่น้องเลย เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เลย นี่ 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 โอ้ สวยงามพี่น้อง สวยงาม สวยงามนี่ โอ้โห นี่เห็นบ่ เพิ่นตีเส้นแบบนี้พี่น้อง นี่ อ๋อ ว้าว นี่ คือเอาเป็นว่าสิ่งที่เพิ่นเฮ็ด อันนี้ก็เวลาใกล้จะ 6 โมงเนี่ย เพิ่นเลิกงานพี่น้อง ถนนงาม ว้าว เฮาจะต้องแบบว่าเดินให้ไกลจากเส้นนะพี่น้องเด้อ โอ้ กล้องบ่าวแจ๊บคือเป็นสีนี่เนาะ กล้องบ่าวแจ๊บคือสีออกแบบนี้เนาะ ว้าว หน่วยงานตีเส้นจราจรพี่น้อง นี่ ถนนเพิ่นก็งามจังซี่เนาะ โอ้ นี่ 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 ว้าว พี่น้อง โอ้ พี่น้องขออนุญาตนะครับเด้อ ขออนุญาตนะครับลูกพี่ครับ ขออนุญาตนะครับ นี่เหมือนมีไฟ เหมือนไฟลนนะทุกคนเนาะ จะไปดู อ๋อ สวยงาม พี่น้อง นี่ไงเส้นที่บ่าวแจ๊บชื่นชมตลอด นี่คือตรงนี้นะ เห็นบ่ทุกคน ว้าว นี่ เพิ่นตีเส้น เพิ่นมีการมาร์ค เพิ่นมีการมาร์คเส้นเรียบร้อย อ๋อ แล้วก็ความปลอดภัยก็จะมี เพิ่นจะจอดรถที่มีแสงวับวิบวับวิบไว้ข้างหลังเนาะ มีไฟเนาะทุกคนเนาะ เป็นแบบว่าสัญญาณบอกเนาะนะ นี่ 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 โอ้โห พี่น้อง บ่าวแจ๊บจะมายืนขอบทางทุกคนเนาะ เสร็จแล้ว เพิ่นมาร์คเสร็จแล้วอันนี้ ว้าว เห็นบ่ นี่ โอ้ รถคันใหญ่แบบนี้พี่น้อง คันใหญ่แบบนี้ เพิ่นใกล้สิแล้วบ่เนาะพี่น้อง เพิ่นใกล้สิแล้วบ่ นี่เพิ่น โอ้ หรือเพิ่นไปเติมสีบ่พี่น้อง เมื่อกี้บ่าวแจ๊บขออนุญาตเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ คือการเฮ็ดงานก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิมีความปลอดภัยอยู่ตรงนั้น แล้วก็รถตัวนี้ก็ทำงานต่อไป แต่ว่ารถก็ การใช้รถใช้ถนนก็วิ่งต่อทุกคนเนาะ วิ่ง การวิ่ง โอ้ นี่เพิ่นมาเติมสีพี่น้อง เพิ่นมาเติมสี โอ้ เครื่องไม้เครื่องมือเพิ่นทันสมัยพี่น้อง ตีเส้นบ่แม่นสิทาเอาเด้พี่น้อง โอ้โห นี่ๆๆ ว้าว ความฮ้อนนี่นะ สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอด คุณพี่ อันนี้เป็นยังครับเนี่ย
อันนี้เหรอครับ
ครับผม อันนี้ นี่อะไรฮะ
เป็นลูกแก้วสะท้อนแสง
อ๋อ อันนี้ที่เราเห็นสะท้อนแสงนี่ตัวนี้ใช่ไหม โอ้ ทุกคน นี่ ตัวนี้เด้อ เป็นลูกแก้วสะท้อนแสงนะทุกคน นี่ทุกคน โอ้ เส้นใหญ่เลยพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ เส้นใหญ่นะ นี่เส้น อ๋อ โอ้ กล้องบ่าวแจ๊บเจอความร้อนสิออก จริงๆ จริงๆ เพิ่นสิเป็นสีส้มทุกคน พอเฮาจ่อกล้องใส่ออกสีเหลืองนะ นี่ ตอนนี้เพิ่นอยู่ในขั้นตอนการเติมสีนะครับทุกคน เพิ่นเติมสี ลูกพี่เพิ่นกำลังเติมสี เติมสีแล้วก็จะมีเชือก เชือก อันนี้ก็น่าสิเป็นเครื่องมืออุปกรณ์หรือว่าวัตถุดิบที่เพิ่นจะมานำใช้นะทุกคนเนาะ ก็มีถังแก๊ส อ๋อ รถก็สามารถแล่นได้ตลอด อยู่ตลอด คือเพิ่นบ่ได้ให้แบบว่าประชาชนต้องแบบว่าหยุดสัญจรเลยนะ การเฮ็ดงานของเพิ่นดำเนินต่อไป โดยที่บ่ต้องให้ประชาชนแบบว่าต้องหยุดต้องรอ ก็คือแบ่งเขตใช้ได้เลย เพราะว่าด้วยเครื่องมือเนาะ ด้วยสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดเนี่ย ตอนแรกบ่าวแจ๊บคิดว่าเพิ่นใช้แป้งหยังทาเอานะ <laughs> บ่าวแจ๊บคิดว่ามันคือเนียนแท้นะ คือคมแท้ อันใด อ๋อ นี่ทุกคน เห็นบ่ นี่คือประเทศไทยพี่น้อง นี่คือประเทศไทย ตรงนี้ก็มีป้ายอีก ตรงนี้เป็นทุ่งนาเด้อพี่น้อง เป็นทุ่งนานี่ อย่างที่ทุกคนเห็นแหละ คือรถที่จะแล่นนั่น ติดไฟวับวิบวับวิบนั่นก็คือแบบเหมือนกับว่าบอกให้ฮู้เนาะ ว่าเพิ่นกำลังทำงานอยู่จังซี้นะ รถที่มาจะได้แบบว่าฮู้จักเด้ จะได้เห็น จะแนมเห็น นี่ อ๋อ เพิ่นมาแล้ว จะมีน้องสาวเพิ่นเป็นคนกวาดเนาะทุกคน ถ้าเกิดเพิ่นย่านตีบ่ติดบ่ นี่มาแล้ว มาแล้วทุกคน มาแล้ว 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 นี่มาแล้ว เพิ่นจะดำเนินการต่อ นี่ รถก็จะแล่นได้ แต่บ่าวแจ๊บก็อยู่ขอบทางนะเพื่อนๆ อยู่ขอบทางเลย ฟึบ โอ้ นี่ทุกคนนี่ เอาละ เพิ่นสตาร์ทต่อแล้วนี่ ไปแล้วนี่ เพิ่นก็จะส่ง เห็นบ่ นี่ ตีเส้นแล้วเหมือนมีการเผาไปด้วยเลย นี่ทุกคน ขออนุญาตนะทุกคนเนาะ เหมือนมีการเผาไปด้วย ขออนุญาตนะ นี่มีไฟ เหมือนมีไฟ เหมือนมีไฟลวกไปด้วย อ๋อ แล้วก็โรยแก้วสะท้อนแสงไปด้วย อ๋อ ต้องคนที่แบบมือนิ่งๆ เหมือนกันนะทุกคนเนาะ โอ้ สวยงาม สวยงาม สุดยอด สุดยอด นี่คือวิธีการทำงานของเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ โอ้ นี่ เป็นไงบ่โบ้ สุดยอดปะ
สุดยอด
ฮู้แล้วเป็นหยัง ไอ้ที่แสงวับวิบวับวิบเราเห็นตอนกลางคืนนั่น มันเป็นผงแก้วสะท้อนแสงได๋ บ่โบ้
ขออนุญาตเพิ่นแล้วบ่
ขออนุญาตเพิ่นแล้ว ขออนุญาตเพิ่นแล้ว เพิ่นให้
เพิ่นบ่ว่าเนาะ
เพิ่นบ่ว่า เพิ่น โอ้ย เพิ่นใจดี เพิ่นใจดี เพิ่นใจดี
นี่
นี่ เนียนกริบเลยบ่โบ้ เห็นบ่ เห็นบ่ ผงแก้วจะโรยลงมาอยู่นี่ตามท่อนี่ โอ้ นี่ สวยงามครับพี่น้อง เฮาจะได้เห็นหลากหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นตีเส้นตรงกลางแล้ว เพิ่นก็น่าสิมีตีเส้นขอบ คือตรงกลางเพิ่นจะเฮ็ดเป็นเส้นเหลืองหรือว่าเส้นสีส้มเนาะทุกคนเนาะ แล้วเพิ่นก็สิมาตีขอบแบบนี้ ตีขอบทางแบบนี้ คือเส้นนี่ก็สำคัญ เฮ็ดให้ นอกจากเฮ็ดให้ความสะดวกสบายในการที่จะผู้ใช้รถใช้ถนน ผู้ที่สัญจรได้เห็นเส้นแบ่งชัดเจนเนาะ เอาง่ายๆ แบ่งเลนชัดเจนแล้ว ก็ยังประดับเป็นความงามอีกเลยทุกคน เอาจริงนะ พอมีขอบทาง มีไหล่ทาง มีเส้นแบ่ง เหมือนกับถนนงามเลย บ่าวแจ๊บมองว่า เหมือนกับถนนนี่งามเลยนะ ถ้าแบบถนนแบบนี้เลยอะ อยู่บ้านบ่าวแจ๊บส่วนหลายถนนมันจะเป็นแบบนี้เนาะทุกคน ถ้าเป็นลาดยางก็มีเส้นแบ่งอยู่ดอก แต่มันลางๆ มันก็เหมือนบ่งามนะทุกคน บ่ได้งามปานใดนะ พอใส่เส้นเข้าไปปุ๊บนี่ โอ้โห เห็นเลยนี่ งามเลยนี่ เห็นบ่ ใส่เส้นเข้าไปนี่งามเลย
งามบ่
งาม ถนนน่ะ พอตีเส้นแล้วนะ มันเหมือนกับคนที่ใส่เสื้อผ้า
อ๋อ
<laughs> เหมือนคนที่มีคิ้ว ว่าซั่นไปเนาะ ถ้าแบบบ่มีถนนเหมือนแบบคนแบบโกนคิ้วอะ จะเบิ่งเนี่ยนะ บ่มีอันเส้นแบ่งอะนะ
แม่นๆๆ
นี่ บ่าวโบ้ ทางนั้นเพิ่นสิมีรถที่แบบว่าเปิดไฟวับวิบวับวิบไว้นะ เป็นเหมือนกับว่าบอกให้ฮู้ว่ากำลังทำงานอยู่นะ รถก็จะได้เห็น
นี่เครื่องมือ
เครื่องมือเพิ่นนี่เป็นรถ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณนะครับ
ใจดีนะคนไทยเนาะให้เราได้เรียนรู้
ใจดี
ให้เราได้เห็น
ใช่ ใช่ ก็ขอ
คือสิ่งที่เบื้องหลังเนี่ยของการตีเส้นจราจร
ตีเส้นจราจร ที่เฮาเห็นงามๆ เพิ่นพากันว่า โอ้ งามแท้งามแท้ นี่แหละคือเพิ่นเฮ็ดของเพิ่นอยู่ในนี้เนาะ
จังซี่ แล้วมันจะ
ดีใจ ดีใจพี่น้อง ดีใจ ดีใจ
ว่าสิ่งที่คนไทยเขาทำและเขาตีเส้นจราจรยังไง ในตรงกลางก็มีได้บ่าวแจ๊บ เดี๋ยวตรงขอบเพิ่นก็จะมาตีอีกเด้
ตรงเพิ่นก็มาตี
หลังจากที่เฮ็ดถนนแล้ว
ก่อนเพิ่นจะตีเพิ่นสิมี เห็นบ่ บ่มีเชือกนำเด้
มีเชือกเพื่อ
เพราะว่าจะให้มันเส้นได้ตรง เพราะว่าให้รถวิ่งตามนั่นนะ ก็ต้องชำนาญพอสมควรนะบ่าวโบ้ เพิ่นก็ต้องชำนาญพอสมควรนะ คนที่เข็นรถ เห็นบ่ คนที่ว่าดันรถอะนะ คนที่จับรถอะ บ่ได้ดันดอก รถไปเองแหละ ใส่เครื่องจักร แต่ว่าเพิ่นสิคอยเดินตาม แค่ประคอง ถ้าเกิดว่าคนบ่เคยเฮ็ดอย่างเฮานี่ เชื่อว่างดๆ งอๆ คดๆ งอๆ แน่นอนเลย
แน่นอนบ่าวแจ๊บ อันนี้คือถนนนะครับพี่น้องครับ
ครับผม นี่คือความสุดยอดของเมืองไทยเนาะทุกคน ที่บ่าวแจ๊บเห็นแล้วก็ได้ชื่นชมตลอดเนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของบ่าวแจ๊บพร้อม ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างในเมืองไทยเนาะ ขอบคุณประเทศไทย ขอบคุณคนไทยที่มีน้ำใจ ที่มีความเมตตาอาทรเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวแจ๊บก็ลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับผม สบายดีทุกคน ยูฮู นี่ทุกคน เห็นบ่